สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ขณะนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะคะ ไวก็พาออกมาชมต้นไม้ใบหญ้าเหมือนเดิมนะคะ เป็นการพักผ่อนยามเย็นเนาะ นี่คือต้นต้น ต้นอะไรนะ ใบยะ ใบ ใบยานะคะ นี่ใบยานะคะเพื่อนๆ ใบสวยด้วยนะคะ ก็มีนิดหน่อย วันนั้นพามาชมแต่เป็นเช้าเกินไป วันนี้มาไวเลยพามาชมต้นนะคะ อวบอิ่มสวยงามนะคะเพื่อนๆ เนี่ยก็มีผักเล็กๆน้อยๆเหมือนที่ไวๆพาชมครั้งครั้งนั้นละค่ะ แต่ที่นี่เราจะพามาชมต้นใบยานะคะ ที่นี่เขาไม่ค่อยปลูกกันนะคะ ที่นี่เขาไม่ค่อยปลูกกันเนาะ ดูใบตำลึง เอ้ยไม่ใช่ฟักทองทีค่ะเพื่อนๆ ดูใบฟักทองใบใหญ่ด้วยเนาะ มีไม่มากนะคะ ปลูกพอเพียงนะคะ นี่ต้นอะไรเอ่ย ใบเล็กๆนี่ ดูไม่ค่อยออกนะคะ มา เรามาดูใบยา แต่เราก็ยัง ใบใบใหญ่ บางคนเขาก็เอาไปห่อหมกนะคะ บางคนเขาก็เอาไปห่อหมกเนาะ เอาไปห่อหมกนี่ค่ะ ใบยานะคะเพื่อนๆ ใบยาลักษณะใบก็เป็นประมาณนี้เนาะ นี่นะคะที่เขาเอาไปไปเป็นทำเป็นยายาเส้นเนาะ ทำเป็นยาเส้นนะคะ โอ้ใบนิ่มๆ ใบนิ่มนะคะเพื่อนๆ มีขนนิดหน่อยนะคะ มีขนนิดหน่อย มีขนนิดหน่อย ก็ก็ปลูกก็หลายต้น อุ้ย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 กล้องไวๆหมุนขออภัยนะคะ ขออภัยนะคะ กล้องไวๆมันหมุนเนาะ ไวๆลืมล็อกตัวนี้มันหรือเปล่าไม่นะ ใหม่นะคะ ขออภัยนะคะ นี่ไง นี่ต้นนี้กำลังสูงนะคะเพื่อนๆ สูงได้หลายเซนเลยนะ มีมดแมงไหม มดแมงไม่มีนะคะ โอ้แต่ใบใบชอบเนี่ยใบตำไอใบฟักทองเนาะ เดี๋ยววันหลังทำห่อหมก มีมีเสียงวัวควายด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นเวลาที่ชาวบ้านเขาจะเอาเข้าคอกแล้วเนาะ เข้าเราโอ้เรามาเจอมะเขือนะคะ มะเขือเทศกำลังสวยงามเลยนะคะเพื่อนๆนู่นก็มีผักแซมนะคะ ผักแซมเยอะแยะเลยเนาะ เลือกรับประทานได้เลย วัวควายกำลังเข้าคอกมาแล้วนะคะ นี่เรามาดูจริงๆอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูนู่นก่อน ดูรอบบริเวณ กำลังจะพาวัวควายเข้าคอกแล้วนะ อืม มีเยอะเลย จะเข้าทางไหนเนี่ย โอ้ จ้า ไปเลี้ยงไกลเขาว่าเขาไปเลี้ยงไกลนะคะ เราหันมาดูตรงนี้อีกทีหนึ่ง นี่ไงคะเพื่อนๆ นี่ไงที่ไวๆอดที่จะเข้ามาชมไม่ได้นะคะ ต้นใบยานะคะเพื่อนๆ ดูสิวะ ดูใบเขาสิคะเพื่อนๆจ๋า โอ้สวย สวยมากเนาะ เขาจะสูงไปขนาดไหนไวๆยังไม่เคยเห็นเลยนะคะ นี่ต้นนี้ยิ่งเลย โอ้ สวยมาก สวยมากเลย ดูเด็กคนนั้น <laughs> ผู้ช่วย ผู้ช่วยไปอ่านอยู่ตรงนั้นเองอะ บอกให้นั่งรอ อืม สวยงามมากนะคะ มะเขือเทศ ลูกดกมากเลย มะเขือเทศสีดาบอก น่าจะใช่นะคะ เพื่อนๆว่าไหม นี่นะคะ อืม ลองกันใหญ่เลย พริกคุณยายก็มี มะเขือคุณยายก็มีนะคะ พริกมะเขือคุณยายก็มี สารพัดเลย อย่างละเล็กละน้อยพอได้ ประหยัดนะคะ ไม่ต้องซื้อหา เป็นการประหยัดไปในตัวด้วยนะคะ เนื้อที่ก็ใช้เนื้อที่ไม่มากนะคะเพื่อนๆ ยี่สิบสามสิบตารางวาก็ทำได้เนาะ แต่พื้นที่ดินที่นี่สวยเนาะ ปลูกผักสวยงามมากเลย ดูพริกก็ดก ดูพริกก็ ดูลูกดก พริกอะไรนี่ พริกสวนเนาะ มะเขือก็กำลัง มะเขือก็กำลัง กำลังมีดอกนะคะ จะอู้สวยมากเลย จอยดูหน่อยดิ มีแต่รุ่นรุ่นทั้งนั้นเลย อามีพริกบ้านด้วยนะคะ นี่ไงพริกบ้านนะคะ พริกสวนพริกบ้าน เยอะเลยกำลังดอกนะคะ กำลังดอกเนาะ มุมนี้ก็จะเป็นมุม มุมอะไรรู้ไหม มุม มุมแมงลัก มุมแมงลักนะคะ นี่ก็จะมีพลูด้วย โอ้โห คุณยาย ยายครบวงจรเลยนะนี่มุมนี้นี่ ดูดิ มองไกลๆก็ยังเห็นต้นใบ ต้นใบยาอยู่เนาะ รับดวงอาทิตย์ห้าโมงเย็นนะคะ เพื่อนๆจ๋า ห้าโมงเย็นแล้วนะคะ ห้าโมงเสร็จๆแล้วนะคะ เดี๋ยวไวๆจะพาชมบัวอีก บัวสวยมากเลย บัวสวยมากเลย เนี่ยมาดู
เขาจะไปดูน้องเขาจะปะรู้อ่ะ
เนี่ย
อีเอ้ย
จะพูดภาษาอะไร
ไปดูอย่าง
พูดภาษาอะไรกัน
เอาดูดูไป
<laughs> แย่งโทรศัพท์กัน <laughs> นู่นคุณยายเอาต้นไม้ต้นไม้เป็นคนนะคะ ก็เลยจัดการตัดนะคะ ไม้กระบอกใหญ่นะคะเพื่อนๆ ดูสิคะไม้กระบอกใหญ่ โค่นล้มนะคะ ก็เลยบั่นทอนให้เป็นชิ้นเล็กๆเนาะ ก็จะเอาไปเผาถ่านนะคะ ยามเย็นนะคะ แดดกำลังร่ม แดดร่มลมตก เรามาเดินเที่ยวทุ่งนากันนะคะ
โบเอ้ยโบ
ดูดิ ควายเยอะเลย มีแต่รุ่นรุ่นรุ่นทั้งนั้นเลยนะคะ
เต้มานี่เต้
เดินทางกลับกัน ไปไวไปไวเดินมา ไปไวชอบใบยาน่ะ พลูไวไวไม่ชอบหรอก ไปไวไม่มีฟันเคี้ยวละ <laughs> โอ้ย ดูดูดู ดูดวงอาทิตย์ก่อน แล้วเราจะไม่เห็น เราออกไปนี่เกิดเราไม่ทันดวงอาทิตย์เนาะ เราก็จะให้ท่านมองลอดต้นกล้วยเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ไง ดวงอาทิตย์ เวลาก็จะสิบหก สิบแปดนาฬิกาแล้วนะคะ ดวงอาทิตย์เดี๋ยวก็ลง ลงไวด้วยนะคะ นี่ เก็บตกภาพจากต้นใบยาดีกว่า ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับชม ไวไวสไตล์บ้านๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ อีกทีนึง อีกทีนึง โอ้ย สวยงามมากเลยนะคะ